อืมตอนนี้ก็เดี๋ยวกลับไป Oh my gosh อ่ะ เตรียมตัว ulti เลย เตรียมตัว ulti ดักไปเลยค่ะ นี่ความสวย ulti ความสวย <laughs> เฮ้ยมันลดนะ มันลดนะ เอาดีๆอ่ะไล่มัน ไล่มันได้ปะได้ปะได้ปะอ่ะไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ฉันก็จะมาลองเล่น Sona นะคะ ที่ได้รับการ rework มาแบบสดๆร้อนๆนะคะ ถ้าโดยคร่าวๆนะคะ skill ที่ได้รับการ rework ของ Sona เนี่ยก็จะมี passive เนาะเมื่อใช้ skill ครบ สาม ครั้งในการโจมตีปกติครั้งถัดไปเนี่ยจะเป็นการแบบ stun แบบ mini stun นะคะ ส่วน ultimate นะคะ จากเปลี่ยนเป็นคลื่นก็จะเปลี่ยนเป็นการปล่อยลูกข่างไปแทนนะคะ ออฟระวังคามิลนะ คามิลขึ้นมาแล้ว ระวังระวัง โอ้นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ตายง่ายๆหรอก ไม่ตายง่ายหรอก ฉันยังมีฮิวอยู่ นี่ นี่นะ นี่ค่ะ mini stun แบบเบาๆ mini stun แบบหวานๆนะ เออ เฮ้ยมันก็แบบเป็น feel แบบเล่นง่ายอยู่นะ คือเราไม่ต้องคิดอะไรอะใช้ skill ให้ครบ สาม ครั้ง แล้วก็ตีปกติเป็น mini stun ไป เออ ก็เล่นง่ายดี อืม ระวังนะ ระวังนะอ๋อมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว แต่ mana ฉันไม่พออะดิโอ้เกือบตายไหมนะฉันกด Q ไปแล้วนะ แต่ heal จังหวะที่มันใช้ ignite ไปแล้วอะ heal เลยแบบไม่ค่อยขึ้นเลยอะเมื่อกี้ โอ๊ย mana ฉันหมดอะฉันว่าแบบน่าจะยังทำอะไรไม่ได้นะโอ้ขึ้นมาเลยเหรอโยเนะขึ้นมาว่ะโอ๊ยระวังนะ ระวัง โอ๊ยทำไมดูแคนเลนเราจังเลยอะได้ปะอ๊อฟอารีก็ขึ้นมาเหรอ Oh my god ฉันจะตายไหมเนี่ยเอ้ยหยุดอย่าเพิ่งตายค่ะ ยังไม่อยากตายค่ะ โอเค ฉันกลับก่อนละกันนะตอนนี้ไม่น่าจะไหวแล้วแหละอืมอย่าเพิ่งบวกกันนะ ฉันกลับไปซื้อของก่อนชิ้นแรกเหมือนเดิมนะ ฉันคิดว่ายังไง Sona ก็ต้องขึ้น tier น่ะ เหมือนเป็นต้องเป็น key item หลักเลยนะคะทำไมมันยืนนิ่ง มันยืนล่อหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ฉันว่าแล้วแม่งมันยืนล่อ แต่ฉันไม่ตายหรอกจ้ะเน่ ปล่อยลูกข่างเมโลดี้ไปค่ะ โอ้ยเลิศนะ ฉันชอบ ulti แบบเออ rework ของ Sona นะ ได้ป่ะ ได้ป่ะ โอ้ย อีกเลยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวได้ไหมโอ้ไม่ได้ว่ะเออไม่เป็นไรนะคะ ก็น่าเสียดายอยู่ แต่ฉันชอบนะ การ rework ulti อ่ะ ฉันรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กว่า ulti เก่าเยอะเลยอ่ะอ่ะตีป้อมเลยทุกคน แล้วทีมเราคือมันเลิศไง ก็ตีป้อมให้แตกไปเลยสิคะรออะไร เออ อาริตีกลางคนเดียวไม่แตกหรอก แต่คือเรามีสามคนอะแล้วซีเวียคือเคลียร์ creep ไวมาก แล้วคือแบบดู minion ตีกันเราเด็เป็นฝูงเลยจ้า ก็คือเตรียมตัวแตก โอเค ได้ first turret แล้วนะ แล้วก็แยกย้ายค่ะ รองเท้านะคะ ฉันจะขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown นะ ฉันยังคิดว่าหัวใจหลักของ Sona ก็ยังเป็นในเรื่องของ mana และค่าเร่ง skill หรือลด cooldown ที่ต้องเยอะเนาะ เราก็จะได้แบบใช้ skill ได้ฉ่ำๆนะคะ spam skill เรื่อยๆเหมือนเดิมนั่นเอง แล้วนางก็คือจะมาเอาป้อมคืนแล้วนะคะ เอออาริขึ้นมาว่ะ ได้ปะเนี่ย ไม่น่าได้นะ ไม่น่าได้ โอเค เดี๋ยวฉันปรากฏตัวเลยแล้วกัน อืม ฉันไม่มั่นใจอะว่า Sona ulti Rework อะจะสามารถ flash ulti ได้ไหม เออ เดี๋ยวต้องหาลองทำดูนะ คือใช้ flash ulti แบบเซราฟีนอะเนาะ แต่ก็อ๊อฟไม่ช้าไม่โดน stun ไปค่ะหนึ่งกลุ่มได้ปะได้ปะ อันนี้ stun แบบเบาๆนะคะ ปล่อยลูกข่างโน้ตไป ลดอะ คือฉันรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กว่า ultimate เก่าตรงที่แบบว่า เอ่อ วง skill มันกว้างกว่าเนาะ บวกกับว่ามัน slow ด้วยถ้าอยู่ในลูกข่างแล้วก็ความเสียหายได้ต่อเนื่องนะ โอเค คือตอนนี้คือเราได้ลิฟต์แล้วนะคะ ก็กันบ้านค่ะอ๊อบมินิ โอ้ยอีคาเมลคือกระโดดหลบ mini stun ชนะ Oh my gosh Oh my god แต่ว่าไม่น่าเป็นไรหรอก แต่ว่าไม่น่าเป็นไรหรอกค่ะ ไล่มันเลย ไล่มันเลย เนี่ย mana น้อยมาก mana จะไม่พอใช้เลยอะโอ้ยซีเวียสู้ได้ไหม คือ mana ฉันไม่มีเลย ฉันทำอะไรไม่ได้อะซีเวียกลับกลับได้ไหม กลับเถอะนะ โอ้ยอาลีมาแกงแล้วอะได้ปะฉัน โอ้ฉันว่าฉันไม่ไปต่อดีกว่า ถ้าทำอะไรไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวจะโดนเก็บสองเปล่าๆนะคะ ตอนนี้ก็อ่ะเก็บตังค์แล้วก็รีบขึ้นของที่จำเป็นเนาะ ส่วนตัวนะสำหรับฉันนะ ฉันคิดว่า key item หลักของ Sona ก็ยังคงเป็น Archangel กับ Staff of Flowing Water นะ เพราะ Sona น่ะมันได้กด skill heal เรื่อยๆอยู่แล้วไง ก็เลยแบบจะทำให้เราได้รับผลลด cooldown จาก item นั่นเองนะคะ มาแอบแอร์ดีกว่าเล่นพุ่มไม้กินคน นี่นี่นี่ mini stun และ mini stun และโอเคแฟดอาริเสียแฟดอาอาริเสียแฟดเสีย ulti คุ้ม คุ้มละตอนเนี้ย จะเอามังกรก็เลิศนะ เอาดีๆ คือแบบอยู่ล่างสองอาริเสียแฟดเสีย ulti ไปอีกนะคะ เดี๋ยวฉันตีหวานตรงนี้ก่อน ถ้าซีเวียมาก็จะง่ายขึ้นนะ ถ้าซีเวียมาเดี๋ยวฉันรอเก็บ ulti เอาไว้แบบคุมพื้นที่สวยๆก่อน ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันฉันคิดว่าน่าจะได้แหละ อืม อ่ะตีตรงนี้ก่อน โอเค โอเค ได้มังกรฟรีแล้วหนึ่งตัวนะคะ เฮ้ยเคนเนนก็คือเป็นแรงแค้นนะ แรงแค้น mini stun ไปเบาๆอุ้ย
เอาอะไร
oh my god โยเนเข้ามาโดน ulti ฉัน ก็เลยโดนตัน แต่เคนเนนมันแฟดหนีทันนะ ถ้าไม่งั้นตายละ โอเค งั้นกลับก่อนละกันเนาะ อ่า เพื่อนเราก็จะเล่นพุ่มไม้กินคนแล้วได้ไหมนะ โอเค อ่ะ เป็นความสวย เป็นความเลิศ เอาโดนชามเฉย ฉันมาแล้วจ้า ฉันมาฮิวแล้วจ้า โอเค ไม่น่าได้นะ อือหือ เอาดีๆแล้วระยะ นี่ mini stun ไปแล้ว ระยะของการใช้ mini stun มันก็ไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นนะ เสี่ยงมากค่ะ ฉันว่าเสี่ยง น่าจะไม่ได้นะ แล้วอย่างหนึ่งตอนนี้ฉันได้ของแล้วด้วย กลับเถอะ กลับเถอะอ๊อบโดนแน่ อันนี้ไปเลยค่ะ ลูกข่างวุดว่ะ ฉันว่ามันเหมือนลูกข่างอยู่นะ เออ การ การทำงานเหมือนลูกข่างอะ คือแบบปล่อยแบบวงกลมหมุนๆไปนะ ได้ไหม โอเค น่าจะไป support ไม่ได้แล้วไหมโอ๊บ ได้ปะนะได้ไหม mini stun ก็ mini stun แบบเบาๆ โอ้ย ฉันว่าเคลไม่รอดแล้วเลย ฉันก็ ฉันต้องรอดสิ ฉันต้องคิดซีเวียช่วยด้วย ซีเวียช่วยด้วยอ่ะรอดเก็บมาเลยค่ะซีเวีย เก็บมาเลยฉันขอเก็บ honey fruit แบบนะ โอ้ยฮิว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 โอเค โอเค นี่นี่นี่ mini stun mini stun อุ้ย เขาคือแบบ <laughs> อีหลอก มันหนีหมดเลย มันหนีหมดเลยอ่ะ โอเค ฉันกลับบ้านก่อนละกันนะคะ เอาไปขึ้นของก่อนดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือได้ Staff of Flowing Water แล้วเนาะ แล้วก็ชิ้นต่อไปเนี่ย เดี๋ยวจะไปขึ้นถ้วยแฟนต้าน้ำเขียวเลยละกันเนาะ เราก็จะได้แบบมีฮิลมิโลฉ่ำๆนะ แล้วเดี๋ยวไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ย ฉันก็จะไปขึ้นเป็น Archangel เลยนะคะ เพราะว่า stack mana ของเทียเนี่ยก็ใกล้จะเต็มแล้วเนาะ จาก Archangel เนี่ยก็จะได้พัฒนาเป็น Seraph เลยนะคะ จ้าไงจ้าไงคือเราต้องได้ เราต้องได้ ฉันยิง passive ใส่ป้อม บึบ จบค่ะ ป้อมถูกทำลายโดยฉันเองนะ โอเค ก็เคนเนนใกล้ตายแล้วนะ คือซีเวียเราก็ตอดแรงฉ่ำอยู่นะ เอาดีๆ ตอนเนี้ย และก็ไม่เคยลดความพยายามในการที่จะเอาป้อมบนนะ ก็เอาเซ ก็ฉันมี mini stun นะคะ เอาดิ เอาดิ อ้ายจะสู้เหรอ อาจจะสู้ อุ๊ย มันสองตัวว่ะ มีใครจะมาช่วย โอ้สามตัว มันจะเอาให้ได้นะป้อมมาซีเวียช่วยฉันด้วยค่ะ มาเซ อะเอามาเซ อันนี้ลูกข่างหวานๆไปจ้า โดนอาริเป็นหนึ่งอุ๊ย อาริ ulti นี้แหละ ไม่น่าทันนะ ไม่น่าได้แล้วแหละ แต่ว่าฝั่งนั้นคือเลือดน้อยมากนะคะ เราเหมาะที่จะเอามังกรนะ เอ้า โดนหมด ตายแล้ว ซีเวีย ซีเวียตายไหมเนี่ย ซีเวียตายไหมเนี่ย หนีได้ไหม หนีได้ไหม โอเค โอเค stun เอามาสิ ฉันอยู่ในป้อมนะ ฉันอยู่ในป้อมนะ ก็มานี่ เออ เอาสิ อยู่ในป้อมแล้วคือแบบห้าวค่ะ ไม่กลัวตายค่ะ อ่ะ ได้แหละ อย่างน้อยเคลก็มาช่วยเรานะ นี่ค่ะ ตันไปเลยอ๊อบชาไม่โดนจ้า เอาเลย เอาเลยเคลเอาเลย เอาเลย ฉัน back up เธออยู่อ๊อฟ oh my god ฉันแฟดทำไมวะเมื่อกี้ ฉันกดแฟดทำไม งงตัวเอง ตอนนี้นะคะก็ขึ้นเป็น Archangel แล้วเนาะ ส่วนชิ้นต่อไปเนี่ย ฉันตั้งใจว่าจะออกเป็น Cosmic Drive นะคะ เพราะว่าเราได้ทั้งลด cooldown บวกกับว่าเราได้วิ่งเร็วด้วยเนาะ ก็จะได้แบบไค skill สนุกสนุก อืม เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ นี่ค่ะ ulti ออฟอารีมา ulti นี่ ulti ฉันวะโอเค ช่างมันเถอะ เสียไปละ ระวังระวังระวัง โอ้ซีเวียเราโดนเก็บ แต่มันก็โดนเก็บเหมือนกันได้ป่ะได้ป่ะโอ้ยอย่าไปหิวมันมากนะ มันอยู่ในป้อมนั้นอะ มันอยู่ในป้อมมันนะเคลโดน เคลโดน โอเค แอะ ฟิลโลภมากลาบหายเวอร์ <laughs> โอเค ช่างมันเถอะ ตอนนี้ก็โซน object ไปก่อนละกัน เอาโดน เอาโดน ตายไหมนะ แต่ก็เปิด ulti น่าจะรอดนะ ต้องรอดนะคะ เรียบร้อยไม่รอดนะคะ เคจไปเลย Oh my god ตอนนี้ก็ต้องระวังนะ เพราะว่าตอนนี้เป็น สี่ห้า แล้ว ถ้าเอา object ก็น่าจะลำบาก Oh my gosh ก็เปิด ulti ยัดหน้าไปเลยสิคะ แล้วมาหิวอะไร support แล้วมาหิวอะไร support ในป้อมราคาเออ ไม่เห็นตัวอย่างจากทีมฉันหรอ <laughs> ว่าการหิวในป้อมมันเป็นอย่างไรนะคะ ความหิวคือไม่เคยปราณีใคร มามาต่อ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  mini stun mini stun นี่ค่ะ mini stun หวานได้ปะได้ปะอ่ะฮิวฮิวฮิวอ่ะ mini stun ต่อเออ Sona Rework มันก็คือจะเป็นความเลิศนะ แต่เอาจริงๆนะฉันว่ามันก็ต้องใช้เวลากลางเกมถึง late game นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยฉันคิดว่าต้องมีของสักชิ้นสองชิ้นน่ะในการที่เราจะมี mana เยอะๆ แล้วก็มีค่าเร่ง skill เยอะๆอ่ะก็อย่างที่บอกไปยิ่งเราค่าเร่ง skill เยอะยิ่ง mana เยอะเนาะเราก็จะสามารถ spam skill ได้บ่อย แล้วพอเรา spam skill ได้บ่อยเราก็ตันได้บ่อยนั่นเองนะคะ มาเอาปูโซน Baron ไว้นะคะ ตอนนี้ก็คือ เอ่อโอเค ฉันคิดว่าน่าจะได้นะ เพราะว่าคามิลอยู่บนไม่มีตัวยืน ที่เห็นอยู่ใน minimap ก็จะมีโยเนะนะที่อยู่ใกล้เราแต่ว่าเซตโยเนะเคนเนนแต่ว่าเซตกับไทดาเมียก็คือกันไว้อยู่ แต่ไทดาเมียก็มาลงมาสมัยหน่อยไหม โอเค ได้แล้วนะคะสวยๆอืมตอนนี้ก็เดี๋ยวกลับไป Oh my gosh อ่ะ เตรียมตัว ulti แล้ว เตรียมตัว ulti ดักไปเลยค่ะนี่ความสวย ulti ความสวย เฮ้ยมันลดนะ มันลดนะ เอาดีๆอ่ะไล่มันไล่มันได้ปะได้ปะได้ปะอ่ะไม่ได้นะคะเฮ้ยแต่ว่าฉันว่าเป็นความลดอย่างหนึ่งนะ ถึง ulti เราจะแบบยังค้างอยู่อะแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยโดนอะเดินเข้ามาโดน ulti เราก็ยังตันได้เธอ เออมันก็เลิศอยู่นะ ฉันชอบการ rework ultimate นะ แต่ฉันคิดว่าเซตไม่น่าไหวอะเดี๋ยวฉันไปช่วยเซตแล้วกัน มามาฉันมาช่วยเธอละลุมตบมันละลุมตบมันละโอเค นี่ mini stun แบบเบาๆ Oh my god เอามาสิอ่ะ ulti ไปเลยจ้า chain ซี ซีแบบช่ำเออ โดน passive stun แล้วก็ยังโดน ultimate stun อีกนะคะ ก็คือ chain ซี ซีแบบช่ำๆนะจ๊ะ อืม เตรียมโซน Elder ก็ดี ถ้าได้ Elder นี่ก็ค่อนข้างที่จะการันตีจบนะ เอ้า มาเอาอะไร นี่นี่ mini stun และ mini stun แล้ว ถ้าเก็บมันได้ก็คือง่ายเลย นี่นี่ mini stun ต่อ เอาเลย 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 ฉันตามอยู่ฉันตามอยู่เอ่อถ้ามันเลือดน้อยแล้วเราก็ไปเอา Elder เลยก็ได้ มา น่าจะได้แหละ คงไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอกฝั่งนั้นตายหนึ่ง แล้วก็เลือดน้อยกันด้วยนะ อ่ะ โอเค การันตีจบแล้วนะคะ ตอนนี้คิดว่าน่าจะจบเลยนะ ถ้าเราออกันนะนะไปออกันค่ะ ว่าแต่ ultimate ฉัน cooldown กี่วิน่ะ ยี่สิบสามวิ เกินเบอร์มากแม่จะไม่โดน nerf ใช่ไหมอ่ะโดนอีเซนนะโดนอีเซนนะเน่ค่ะ เออ เอาเลย เอาเลยอ่ะ double kill ไปนะคะเพื่อนเราเอาฮิวฮิวฮิวเนี่ยเธอเห็นไหมดู ulti ฉันดิสิบแปดวิแล้วว่าเธอสิบเจ็ดสิบหกแล้ว มันเร็วมากนะยี่สิบสามวิอ่ะเอาดีๆ เนี่ย จะได้ใช้ ulti อีกแล้วเธอ นะ จะได้ใช้ ulti อีกแล้ว โอ้โห เล่นสายลด cooldown น่าจะฉ่ำนะ เอาดีๆ โอ้ยอยากเล่น Sona เลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมสามสองหนึ่งได้ใช้อีกแล้วค่ะ คือแบบ โอ้โห ออกของลด cooldown น่าจะลดนะ เออ Sona ก็คือได้ใช้ ulti ในแต่ละ fight บ่อย อันนี้ใช้อีกรอบค่ะ โอ้แล้วโดนอาริตายไหมตายไหมอ่ะตายจ้าได้เห็นไหมเธอยี่สิบสี่ยี่ห้ายี่สิบสามวิแล้ว โอ้โห คือ cooldown เร็วจริง cooldown เร็วจริง ออกของลด cooldown น่าจะลดนะ เออ อ่ะ น่าจะจบ น่าจะจบได้ เออ แต่ว่าฉันยังไม่ได้ทดลอง flash ulti เลยว่ะว่ามันใช้ได้หรือเปล่า โอ้ย จะจบแล้วหรอ อย่าเพิ่งจบได้ไหม ขอทดลองก่อน ขอทดลองก่อนอีกนิดเดียว ulti อีกนิดเดียวอย่าเพิ่งจบครับเพื่อนอย่าเพิ่งจบนะ ได้โปรด อ่ะสามสองหนึ่งอ่ะลอง ulti flash ซิ ulti flash โอเค อุ้ยได้ โอ้ทำได้ว่ะ โอเคค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Sona ที่ได้รับการ rework มาเนาะ ส่วนตัวในความคิดเห็นฉันนะ ฉันรู้สึกว่าเอาพัดที่ passive ก่อน passive อะข้อดีของมันคือมันทำให้ Sona เล่นง่าย ไม่ต้องคิดอะไรค่ะ ใช้ skill ให้ครบ สาม ครั้ง ยิง mini stun ใช้ skill ให้ครบอีก สาม ครั้ง ยิง mini stun แค่นั้นเองจบ ถ้าข้อเสียเนี่ยฉันมองไปในเรื่องของเสน่ห์แล้วก็ mechanic ของตัว Sona นะ ซึ่งแบบเก่าเนี่ยมันประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ที่หลากหลายได้มากกว่าเนาะ ทั้งยิงเป็น damage ทั้งลด damage รวมถึงลดความเร็วศัตรูเนี่ยสามารถใช้ได้สถานการณ์ที่หลากหลายมากกว่านั่นเองนะคะ ส่วน Ultimate อะฉันชอบแบบใหม่มากกว่าแบบเก่านะ ฉันรู้สึกว่าแบบใหม่อะมันมีอรรถประโยชน์ที่มากกว่าแบบเก่าเยอะกว่านั่นเองนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิป Rework Sona นะคะ พวกเธอไปเล่นกันแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ชอบหรือไม่ชอบนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อย่างสุภาพเนาะที่ใต้คลิปวิดีโอเนาะ ถ้าชอบใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะ แล้วสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย